สวัสดีครับอยู่กับผมเบนซ์จาก Nine Benz Production นะฮะ วันนี้เราจะให้มาดูสตูของเราจะเรียกสตูก็คงไม่ถูกนะครับก็คงเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องทำงานเป็นห้องเล่นเกมคือเป็นทุกอย่างนะครับผมด้วยความที่ว่าผมเพิ่งให้แม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดบ้านเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอยากจะทำคลิปนะแต่มันบ้านมันสกปรกมากก็เลยอยากจะเคลียร์บ้านให้มันสะอาดก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องกันเลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ตอนแรกอ่ะเขาทำมาสะอาดแล้วผมก็กลับไปทำมันรกอีกรอบหนึ่งนะฮะ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นพวกพวกมงพวกหมอนพวกผ้าห่มที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมก็พับไว้นี่นะครับให้แม่บ้านพับนั่นแหละนะครับแล้วก็ตรงนี้ <laughs> ตอนแรกมันทำมาสะอาดอยู่แล้วกูก็ทำไปให้มันสกปรกแต่ว่าตรงนี้ผมแยกไว้เพราะว่าผมไม่มีตะกร้าวันนี้ผมแยกที่ไม่ได้ซักนะไอ้ที่ซักแล้วก็ยังไม่ได้ใส่จะอยู่ตรงอยู่บนในตะกร้าเลยไอ้ที่อยู่นอกตะกร้าคือใส่แล้วนะครับแล้วผมไม่มีตะกร้าใส่แล้วก็มีเก้าอี้อีกตัวเผื่อมีคนมาบ้านหรือมีคนมาบนห้องผมจะได้มีเวลานั่งเล่นคอมจะได้นั่งดูด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์นะฮะสเปรย์ดับกลิ่นอับของห้องนะครับ ฉีดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงผมนะครับหมอนก็จะดูโกโลโกโสนิดนึงนะครับดูแบบไม่ค่อยดีแต่ว่าผมชอบผ้าห่มมากผ้าห่มหนาไปนิดนึงด้วยความที่ว่าห้องผมไม่มีแอร์ผมผ้าห่มนี้ไม่อย่างร้อนเลย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวไม่นานเนี่ยผมว่าเก็บตังค์อยู่นี่ผมจะติดแอร์นะครับห้องนี้ผมจะติดแอร์ไว้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหมอนเห็นดูสกปรกจริงๆเนี่ยเป็นหมอนแพงนะครับอันนี้หัวหน้าให้มาผมชอบมากขอบคุณด้วยนะครับเป็นหมอนแบบอย่างดีเลยนะครับผมเวลานอนเป็นหมอนอย่างดีหลักพันนะประมาณ สองสามพันอะหมอนแบบเนี้ยแต่ว่าหัวหน้าเขาไม่ค่อยได้นอนก็เลยเอามาให้พวกผมนะครับแต่ดำหมดแล้วผมไม่ค่อยได้เอาไปซักนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นเอ่อแม่บ้านไม่ได้เอาไปทิ้งมั้งไอ้นี่ก็เป็นพวกลังจอจอใหม่นะครับใครที่ติดตามมาหรือเปล่านะครับว่าถ้าคนมีเฟซผมนะคุณจะรู้ว่าจอผมแตกนะครับจอเก่าเป็นจอ เอ โอ ซี ตัวนี้นะฮะโอ้ยหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วขึ้นมาบนห้องอยู่ดีๆเห็นจอคว่ำอยู่พอเปิดขึ้นมาเรียบร้อยฮะจอแตกเอ้ยต้องซื้อจอใหม่เลยเนี่ยไม่รู้จอตกแตกมาได้ไงวะเนี่ยวันนี้ผมเอาไว้เป็นซากอารยธรรมจริงๆมันมีรถขายของเก่ามาหลายรอบแล้วผมก็ลืมเอาไปทุกทีเลยอันนี้เป็นจอเก่ามันแตกแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันแตกได้ยังไงนะแต่ว่ามันแตกไปแล้วทำไม่ได้นะครับนั่นแหละฮะเก็บเป็นซากอารยธรรมไปต่อไปมาดูที่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น <laughs> เฟอร์ซึ่งผมไม่ได้เอาไปซักนะครับเพราะว่าให้แม่บ้านทำความสะอาดอย่างเดียวคือไม่ได้ผมไม่ได้จ้างเขาให้มาซักอะไรด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นถุงสูทนะครับที่จริงผมว่าจะซักสูทหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซักสักทีนะครับยังยังอุปกรณ์ไม่พร้อมเพราะสูทแม่งซักยากมากนะครับต้องดูแลอย่างดีสูทที่แพงนะครับสูทจัสปาว ส่วนเสื้ออันนี้ก็เสื้อเสื้อเชิ้ตเชิ้ตขาวเป็นเชิ้ตจัสปาวเหมือนกันนี่ไงเห็นแบรนด์ไหมแพงนะครับก็เลยไม่ค่อยกล้าซักคือถ้าจะซักคือต้องซักดีๆไปเลย <laughs> เหมือนอวดรวยจริงๆก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวสองผืนทำไมต้องมีสองผืนนะครับอันนี้จะเป็นผืนเล็กผมจะชอบเอาไว้เวลาออกไปนอกสถานที่เช่นผมออกไปวิ่งทริปนะฮะเวลาผมออกไปวิ่งทริปเดี๋ยวผมก็จะเอาผืนเล็กไปอันนี้ผืนใหญ่คือผืนที่ใช้ที่บ้านนะครับผมผมขอปิดพัดลมนิดนึงเพราะว่าเสียงลมน่าจะเข้าอยู่เมื่อกี้ถึงจะต้องยอมร้อนแต่ไม่เป็นไรนะนี่โต๊ะคอมผมนะครับจริงๆเขาก็ทำความสะอาดไปแล้วแต่ว่าผมทำให้มันรกอีกรอบนะ โอเค อย่างแรกนะครับ ผมไม่อยากรีวิวอะไรมากว่าอุปกรณ์ผมมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ไฟซื้อจาก Lazada นะครับอันละไม่ไม่ไม่กี่ไม่ถึงร้อยด้วย ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บาทนะครับ ผมซื้อมา สองหลอดเพราะมันถูกซื้ออันนึงอันนึงตรงนั้นไว้อ่าเป็นโคมไฟนะครับ เปิดฉะฉายเออเขาเรียกว่าเปิดสาดใส่ผนัง อันนี้ก็เปิดสาดใส่ผนังเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้ผมกำลังจะอัดคลิป ผมก็เลยหันไฟมาใส่ตรงนี้ เพราะว่าจะได้เป็น background สีไงฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ เห็นไหมเป็นกล้องเลย เพราะว่าผมเผื่อแบบเวลาผม cast เกมหรือเวลาผมไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ผมจะได้แบบมีแบบกล้องตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะต่อสายเป็นแบต dummy นะครับ แบตจะได้ไม่หมดง่ายๆนะฮะ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หูฟัง ตรงนี้เป็นที่วางหูฟังแต่แทบไม่ได้ใช้เพราะว่าส่วนมากผมชอบฟังลำโพงมากกว่า แต่ว่าถ้าจะ cast เกมผมต้องใส่หูฟังเพราะว่านี่คือตัวนี้ อันนี้คือไมค์ Samson Go นะครับใช่ไหมน่าจะชื่อ Samson Go อะไรอย่างผมจำไม่ได้ละ ตอนแรกผมไม่ผมชอบไมค์ใช้ไมค์แบบนี้นะคอนเดนเซอร์แบบเนี้ยชอบชอบใช้มากนะฮะ แต่ไปมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกะกะมาก คือผมอยากได้ไมค์ตั้ง แล้วแบบเสียงดีเลยอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ตัวนี้ก็เสียงก็ไม่ได้แบบ คือเสียงมันดีแต่มันรับเยอะเกินไปหน่อย คือเวลาผมเปิดลำโพงเล่นคอมเวลา cast เกมแต่ก่อนเวลาผม cast เกมผมชอบเล่นผ่านลำโพงนะครับแล้วผมก็จะใช้ไมค์นี้ ไมค์นี้มันก็เก็บเสียงดีนะ คือมันแทบจะไม่เก็บเสียงจากลำโพงเลย เวลาผมเปิดลำโพงเล่นก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงลำโพงเลยอาจจะได้ยินนิดหน่อยแต่ว่าจะได้ยินแต่เสียงพูดเนี่ยอย่างตัวเนี้ยใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยคือด้วยความที่ว่ามันอยู่มันมันอยู่ใกล้ลำโพง ซึ่งเวลาผม cast เกมเสียงเกมที่เปิดมาจากลำโพงมันดังมากนะครับมันก็จะแบบไมค์มันก็เก็บหมดเลยนะครับมันก็เลยได้ยินเสียงซ้อนเวลาอัดเกมมันก็จะมีเสียงซ้อนผมก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ ก็เลยต้องต้องใส่หูฟังเวลา cast เกมนะครับผมอ่าโอเค ต่อไปนี้ก็อันนี้เรียกว่า <laughs> คลังบุหรี่ไฟฟ้าผมนะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่พังนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ละเป็นของสม็อกนะครับ อันนี้จริงๆแต่ก่อนตัวนี้ผมใช้บ่อยใช้ดีมาก แต่ว่าหลังๆเนี่ยผมผมจะชอบดีไซน์ของพวกแบบเนี้ยแบบนี้มากกว่า ผมชอบดีไซน์แบบนี้มากกว่า ก็เลยไปซื้อมา แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำรองแทนนะครับผม อันนี้ผมอายุ ยี่สิบสี่ แล้วผมผมสามารถสูบได้นะครับผมจริงๆ อายุสิบเกิน สิบแปด ก็สูบได้ แต่ว่าสำหรับผมมันยังมันยังมันยังคลุมเครือมันยังสีเทาอยู่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าซื้อมาไว้ขายนี่โดนจับแน่นอนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาไว้สูบเองนะครับ ก็เลยไม่ค่อยก็เลยผมว่ามันไม่น่าจะผิดอะไร อ่านี่ก็จะเป็นรีโมทนะฮะรีโมทไฟรีโมทไฟนี้ผมใช้ สอง อันเดียวแต่ใช้ สอง อัน แต่ว่าเวลาใช้ต้องหัน คือไฟเนี้ยมันไม่ค่อยดีตรงที่ว่าผมข้อเสียของมันนะ คือถ้าผมหันไฟเข้าอย่างเงี้ยฟึบหันไฟเข้าอย่างงี้ เวลาผมเปลี่ยนสีอยากให้มันเป็น two-tone ไง ผมจะเปลี่ยนเป็น two-tone ไม่ได้นะ ถ้าเกิดผมกดสีปั๊บมันก็จะกลายเป็นสีเดียวกัน คือแบบผมจะไปจ่อตรงนี้ก็ไม่ได้ คือต้องให้เหมือนสัญญาณมันแยกออกมาจากกันเลยนะครับนะอย่างอย่างอันนี้เห็นไหมโอเค มีอะไรอีก อันนี้ก็ลำโพงนะครับ ผมใช้ของไออะไรวะ ที่มันเป็นแมงป่องผมว่าจำไม่ได้ละไม้ไงมาโวนะครับ คือใช้ดีนะ ผมชอบนะ เพราะว่ามีมันมี sub bass อยู่ข้างหลังนะครับ มันจะมีตัวคอมมันจะมีตัวเบสอยู่ข้างหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอมผมนะฮะ เป็นคอมผมซึ่งใช้มานานละ เดี๋ยวว่ามีแผนว่าจะอัพสเปคอยู่ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นกล่องนะครับ จริงๆมันผมเอาเป็นกล่องไว้ตั้งโชว์นะครับเหมือนพวกกล่องเมาส์นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นกล่อง iPhone สิบสอง Pro Max ของผมนะครับ ตั้งไว้เป็น ความภูมิใจที่ซื้อมาได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่อง iPhone หก กล่อง iPhone หก เก่ามากแล้ว เป็น iPhone หก ที่ผมซื้อมาซื้อมือสองนะครับ ซื้อต่อหัวหน้ามาก็โอเค ก็อีกอันหนึงที่ลืมรีวิวเลยนะฮะที่ลืมเอาให้ดูที่ผมอยากนำเสนอมากก็คือจอนะครับ จอพอหลังจากเมื่อกี้จอแตกใช่ไหมผมก็ซื้อจอใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าจอเก่ามันประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้ว ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะ ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ นี่ผมซื้อก็เลยแบบจัดจอใหม่มาก็คือ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว จอเท่า iMac คอมทำงานที่ผมทำอยู่ประจำเลยนะครับ แล้วคือใหญ่ไม่พอครับ มันเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยนะฮะ ราคาถูกนะ ก็เป็นจอ Philips นะฮะ ให้ดูแบรนด์เขาไม่ได้จ่ายนะครับ เพราะผมซื้อเองนะฮะ ก็เป็นจอ Philips ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แต่ว่า panel จอมันเป็นเอ่อ วี เอ นะครับ ผมชอบที่ว่ามันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์คือ วี เอ ก็คือสำหรับผมนะ ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันจะเป็นไหม คือเวลาถ่าย ไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่าว่ามันจะเป็นตารางนะครับ เห็นไหมว่าจอมันจะแบบ มันจะเป็นเส้นตารางอย่างนี้เลย ถ้าเป็น ไอ พี เอส มันจะจอที่เป็น panel ไอ พี เอส มันจะไม่เป็นนะครับ แต่ผมรับได้ไง ผมขอให้ว่าเป็นจอแล้วแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ราคาถูกนะครับผม ห้าพัน ผมซื้อมา ห้าพันหกร้อย มั้ง คือดีไซน์อาจจะไม่สวยเท่าตัวแรกนะครับ ไม่สวยเท่าตัวเก่า เอ โอ ซี นะครับ แต่ว่าผมเป็นคนไม่ซีเรื่องเรื่องดีไซน์ของจอ เพราะผมคิดว่าคือจอใหญ่ไว้ก่อน ผมชอบจอใหญ่มากกว่าคือเวลาเล่นคอมอ่ะมันเล่นได้เต็มตาผมชอบมาก แล้วเวลาคุณก็คงเข้าใจความ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เวลาแบบผมเลื่อนเมาส์แบบนั่งดู feed YouTube อะไรเงี้ย คือมันลื่นมากนะครับแบบโอ้โห ถึง iPhone ผมจะถ่ายได้แค่ หกสิบ เฟรม แต่ว่าถ้าคุณเห็นกับตาก็คือแบบมันลื่นกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์มากๆอ่ะแล้วนี่ร้อยจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะฮะ เล่นเกม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อย่างเช่นผมเล่น Devil May Cry อย่างเงี้ยโอ้โหลื่นหัวแตกนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์คืออย่างชอบนะครับ เป็นอนุสรณ์สถานนี่ก็เป็นแบบเป็น My Space ของผมเป็นแบบที่ที่ทำงานเป็นที่เล่นเกม พื้นที่ดูหนังส่วนมากผมขึ้นมาบนห้องเนี้ยผมจะขึ้นมาเอ่อดูหนังซะส่วนใหญ่นะผมชอบมาดูละครดูละครดูนั่นดูนี่มากกว่า คือผมแทบจะไม่เล่นเกมเลยเว้ยเพราะผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรไงแต่ว่าช่วงเนี้ยผมเริ่มจะกลับมา cast เกมแล้วก็เลยแบบเออสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขอใช้ไมค์คือไมค์เนี้ยมันคือถ้ามันใส่หูฟังอย่างเงี้ยใส่หูฟังแล้วเล่นเกมคือไมค์จะจับเสียงดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียของผมอยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดผมมันเป็น Blue Switch ไงพอเป็น Blue Switch ปั๊บเวลาไปเล่นเกมก็จะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็จะแบบนิดนึงแต่ส่วนตัวผมชอบนะผมชอบดูผมชอบเล่นเกมแล้วแบบมันมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วยนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ผมชอบนะก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปกล้องเนี้ยผมส่วนมากช่วงเนี้ยโควิดเนาะมันเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับตอนแรกกล้องตัวนี้ผมจะชอบผมจะไม่เอาขึ้นมาไว้บนห้องนี้อยู่แล้วนะครับผมจะชอบเก็บไว้ในกระเป๋ากล้องนะครับเพราะว่าผมต้องชอบออกไปเที่ยวนอกสถานที่บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยคือพอโควิดมันออกไปไหนไม่ได้เนาะกล้องจะเก็บไว้มันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยถือโอกาสว่าเออช่วงอยู่บ้านเนี่ยเราก็เอามันมาใช้งานบ้างดีกว่าอย่างตัวนี้นะครับก็คือกล้อง Canon เจ็ดเจ็ด ดี นะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคเป็นไงบ้างครับกับห้องของผมก็อาจจะไม่ได้มีอะไรหรูหรามากนะครับเพราะว่ามันก็ห้องธรรมดาธรรมดาเนาะแต่ตอนนี้ผมมีแผนว่าจะติดแอร์นะครับเพราะว่าห้องเนี้ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าชั้นล่างเนี่ยมันจะ ชั้นล่างห้องมันจะมีแอร์นะครับผมแต่เวลาชั้นล่างเปิดแอร์เนี่ยห้องข้างบนอย่างห้องผมเนี่ยจะร้อนมากห้องผมอยู่ชั้นบนไงก็จะร้อนมากนะครับเปิดพัดลมก็ไม่ช่วยเลยนะครับเลยต้องคิดว่าอาจจะติดแอร์เพิ่มนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้จะประมาณกลางปีแอร์เพราะแอร์ก็แพงเหมือนกันก็ต้องแถมก็ต้องศึกษาด้วยช่วงนี้ผมก็ศึกษาเรื่องแอร์เยอะเหมือนกันเพราะว่าแบบห้องผมมันไม่ใช่หน้าต่างธรรมดามันแบบมันเป็นบานเกล็ดอะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยบานเกล็ดจะติดแอร์ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผมไปดูจริงที่จริงมันก็ติดมันก็หาทางให้ติดได้แหละเนาะก็แค่ปิดหน้าต่างไว้ตลอดเวลาแค่นั้นเองเออแล้วทีเนี้ยผมก็จะเย็นขึ้นเยอะแต่ก็อาจจะอาจจะไม่ได้เปิดบ่อยเพราะว่าค่าไฟมันแพงมากเนาะโอเคบ่นกันมานานพันสมควรสมควรละวันนี้ก็ถ้าชอบวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนเมื่อยมือละสวัสดีครับ